สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอแกดำ ห่างจากอำเภอประมาณ 18 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดมหาสารคามประมาณ 17 กิโลเมตร มีเขตการปกครองจำนวน 15 หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ 1 บ้านหนองกุง หมู่ที่ 2 บ้านโคกไร่ หมู่ที่ 3 บ้านคุ้มเหนือ หมู่ที่ 4 บ้านหนองบัว หมู่ที่ 5 บ้านโพละออมใหญ่ หมู่ที่ 6 บ้านโพละออมน้อย หมู่ที่ 7 บ้านน้ำเที่ยง หมู่ที่ 8 บ้านท่าแร่ หมู่ที่ 9 บ้านหัวนาคำ หมู่ที่ 10 บ้านคำมะมายใหญ่ หมู่ที่ 11 บ้านคำมะมายน้อย หมู่ที่ 12 บ้านโพนสว่าง หมู่ที่ 13 บ้านโพนสามัคคี หมู่ที่ 14 บ้านโคกสาย หมู่ที่ 15 บ้านหนองจันทา ตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ มีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม ทางตอนใต้เป็นที่ดอน มีทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นคลังอาหารของคนในชุมชน คืออ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่ 2 จังหวัด คือจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของคนในชุมชน และเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่เป็นคลังอาหารให้กับคนในชุมชน และมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม คือวัดบ้านหนองบัว ตั้งอยู่บ้านหนองบัว หมู่ที่ 4 ซึ่งเป็นทั้งศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน มีสถาปัตยกรรมที่ปราณีตงดงาม เป็นที่ประทับใจแก่ผู้มาเยือน จากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ.ปี 2564 ได้สำรวจจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่จริง พบว่าตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 2,758 คน แยกเป็น 964 ครัวเรือน จำแนกเป็น เพศชาย 1,280 คน เพศหญิง 1,446 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตร ทำนา ประชากรในตำบลมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี รวมทั้งสิ้น 69,374 บาท ตำบลหนองกุงมีกลุ่มอาชีพและผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ได้แก่ กลุ่มทอผ้าบ้านหนองบัว มีผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายใยสังเคราะห์ ทอด้วยความประณีต ลวดลายเป็นอัตลักษณ์ กลุ่มทอผ้าบ้านน้ำเที่ยง หมู่ 7 กลุ่มแปรรูปข้าว ผลิตภัณฑ์ข้าวโป่ง กลุ่มแปรรูปอาหาร เช่น เนื้อแดดเดียว ไส้กรอก สินค้าเกษตร เช่น พืชผัก ไข่ไก่ เนื้อสัตว์ การพัฒนาตำบลสารสนเทศ ตำบลหนองกุง มีการบริหารจัดการ โดยมีสถานที่ดำเนินการ ศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบ ตำบลหนองกุง ตั้งอยู่อาคารองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ โดยมีคณะทำงานขับเคลื่อนจัดเวรประจำศูนย์ และมีเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุง ร่วมดูแลและอำนวยความสะดวกในการเข้าใช้บริการของประชาชน
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาตำบล โดยนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจจากการประชาคมชาวบ้าน รวมทั้งข้อมูลจากระบบสารสนเทศต่างๆ มาใช้ในการวิเคราะห์ ปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชน อย่างเช่น ข้อมูลจากระบบจปท กชช 2 ค วิเคราะห์รวมกันโดยใช้โปรแกรม CIA ซึ่งเป็นระบบวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน ก็จะเป็นการบูรณาการข้อมูล ทำให้ทราบปัญหา ความต้องการของพี่น้องประชาชน
อำเภอแกดำได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ ตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ขับเคลื่อนงานสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ผ่าน 5 กระบวนการดังนี้ 1. ร่วมสร้างความรู้ความเข้าใจ โดยมีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อม การจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปท ข้อมูลกชช2ค และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และจัดลำดับความสำคัญของปัญหา และสร้างความรู้ความเข้าใจในสภาพปัญหาและความต้องการของคนในตำบล รวมทั้งการนำข้อมูลที่มีไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบล และได้มีการจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยการกำหนดชี้ขอบเขต รอยต่อของตำบลหนองกุง เพื่อทำการวาดขอบเขตแผนที่ในระบบ Google Map จากนั้นได้ทำการปักหมุด และกำหนดสัญลักษณ์ สถานที่สำคัญของตำบล หรือกิจกรรมการพัฒนาชุมชน จากฐานข้อมูลที่ได้จากชุมชน แล้วนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อต่างๆ อาทิ Facebook สารสนเทศตำบลต้นแบบ ตำบลหนองกุง เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ และนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ต่อไป 2. ร่วมกำหนดความต้องการ ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และงบประมาณที่นำมาสนับสนุน 3. ร่วมกันจัดทำสารสนเทศ วิเคราะห์ปัญหา และจัดลำดับความสำคัญของปัญหาตามประเด็นการพัฒนาทั้ง 5 ด้าน โดยผลการวิเคราะห์ตำบลหนองกุง พบว่าคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนมีปัญหาจากมากไปน้อยดังนี้ อันดับที่ 1 ปัญหาความยากจน อันดับที่ 2 การพัฒนาด้านอาชีพ อันดับที่ 3 การจัดการความเสี่ยงชุมชน อันดับที่ 4 การบริหารจัดการชุมชน อันดับที่ 5 การจัดการทุนชุมชน โดยได้มีการจัดทำโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาทั้ง 5 ด้าน 4. ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ คณะทำงานได้ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาตำบลที่สอดคล้องกับปัญหาที่ได้จากการวิเคราะห์ และแสวงหางบประมาณ ภาคีการพัฒนา
เราก็จะทำโครงการเพื่อที่จะบูรณาการความช่วยเหลือโดยประสานกับท้องที่ท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงนะคะหน่วยงานราชการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เพื่อที่จะบูรณาการการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะโดยเฉพาะ กิจกรรมนะคะที่จะส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนอยู่ในพื้นที่นะคะ อย่างเช่นโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะในระบบ TPMAP ก็จะมีครัวเรือนยากจนจำนวน 3 ครัวเรือนนะคะที่อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองกุงทางทีมงานนะคะ ทั้งทีมปฏิบัติการระดับตำบลทีมพี่เลี้ยงได้มีการ ลงมานะคะติดตามตรวจสอบนะคะเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือครัวเรือนนะคะโดยใช้ข้อมูลที่เราได้ร่วมกันวิเคราะห์นะคะซึ่งข้อมูลต่างๆนี้นะคะทำให้การขับเคลื่อนกิจกรรมตามโครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบนะคะเราก็จะได้มีการพัฒนาให้ คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขเพิ่มขึ้นต่อไปค่ะ
ศูนย์สารสนเทศเป็นศูนย์ที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆของชุมชน เอามาไว้ใน ระบบสารสนเทศ โดยเราได้นำข้อมูลข่าวสารจากชุมชนจากกลุ่มองค์กรต่างๆ เข้ามาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุง และกลุ่มไลน์ต่างๆ ที่เรามีการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนและ ผู้สนใจในการเข้ามาติดต่อขอรับบริการอย่างทั่วถึงครับ
นอกจากนี้ได้มีการประสานให้องค์กรในตำบล รับรองการดำเนินงานสารสนเทศให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน